สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่อง Mathnakrab ช่องนี้ครับก็จะมาสอนนะครับในเรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นนะครับทีนี้ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ว่าเราสอนเนี่ยลิมิตมีอะไรบ้างนะครับ เข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางขวาหรือมีอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ก็จะมาต่อนะครับมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะมาดูของสมบัติเบื้องต้นของลิมิตก่อนนะครับว่า คุณสมบัติของทุกอย่างก็จะมีคุณสมบัติของมันเนาะทีนี้ลิมิตก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นที่ผมสรุปไว้เป็น 5 ข้อนะครับ ก็อ้างอิงจากทฤษฎีบทนั่นแหละแต่ผมขอสรุปไว้เพียง 5 ข้อเท่านี้นะครับ มาดูที่ข้อที่ 1 ก่อนเลย ข้อที่ 1 นะครับลิมิตของ c เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ จะเท่ากับ c เมื่อ c คือค่าคงตัวใดๆ ค่าคงตัวใดๆนะครับ ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่า สมมติลิมิต x เข้าใกล้3แล้วครับของ2อย่างเงี้ย ไม่ว่ามันอยู่ตรงไหนค่าของมันก็จะเป็น2นะนั่นจึงตอบ2นะครับ ค่าคงตัวใดๆก็หมายถึงว่าตัวเลขใดๆก็ตามนะครับที่เป็นจำนวนจริงนะครับจำนวนเต็มก็ได้จำนวนที่เป็นตัวเลขนะครับ จำนวนจริงจำนวนเต็มทศนิยมเศษส่วนเงี้ยก็ได้ครับที่ไม่ติดตัวแปรนะครับ โอเคครับสำหรับข้อ1นะครับ ต่อมาข้อ2 สมมติว่าลิมิตเนี่ย ถ้าเกิดจากฟังก์ชัน2ฟังก์ชันเนี่ยบวกลบกันอยู่นะครับ มันสามารถแยกเป็นลิมิตมันสามารถ take เข้าไปในฟังก์ชันแบบนี้ได้นะครับ ก็คือกระจายเข้าไปนะครับ เช่น ลิมิตของ x เข้าใกล้2ของ x กำลัง2บวก 3x อย่างเงี้ย เราสามารถ take ลิมิตได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้2ของ x กำลัง2บวกลิมิต x เข้าใกล้2ของ 3x อย่างนี้ด้วยได้นะครับ ก็มันสามารถกระจายเข้าไปในบวกและลบได้นะครับ ต่อมาคูณก็เหมือนกันนะครับ คูณเนี่ยมันสามารถที่จะ กระจายเข้าไปใน อันนี้ได้เลยนะครับ กระจายเข้าไปในวงเล็บของฟังก์ชันได้เลย หารก็เหมือนกัน ก็สามารถกระจายเข้าไปเลย สมมติว่ามันหารอยู่ก็สามารถกระจายเข้าไปได้นะครับ ต่อมา นอกจากนี้สมมุติว่าทั้งลิมิตเนี่ยมันยกกำลัง n อยู่ เราสามารถดึงลิมิตออกมาจากยกกำลังนั้นได้นะครับ ให้เป็นยกกำลังที่ฟังก์ชันแทนนะครับ นี่ก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นลิมิตของ x เข้าใกล้2ของ x ทั้งหมดยกกำลัง2อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ เป็น x กำลัง2แบบนี้ได้นะครับ คุณสมบัติของเลขยกกำลังในติดกรนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่า มันติดรูทอย่างนี้นะครับ x เข้าใกล้ a ของ 3x อย่างเงี้ยเราสามารถดึงออกมาได้นะครับเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ ราก 3x แบบนี้ได้นะครับก็ มันเป็นยกกำลัง1ส่วน n นะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่คือคุณสมบัติเบื้องต้นของลิมิตนะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะ ยกเข้ามาเพิ่มให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับตัวอย่าง3ข้อนี้นะครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้0ของลิมิตของ6เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับ x เข้าใกล้0ไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบมันก็จะเท่ากับ6อยู่ดีนะครับเพราะว่า6เป็นค่าคงตัวนะครับ ข้อ2ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะแทนลบ2เข้าไปใน x ได้เลยนะครับนี่ในข้อ2เราก็จะได้ว่าเป็น3คูณลบ2ยกกำลัง2บวก1เท่ากับ3คูณ4บวก1เท่ากับ13นั่นเองครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะเราสามารถกระจายเข้าไปในทั้งสองค่าได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้3ของ 3x คูณอยู่กับ ลิมิตของ x เข้าใกล้3ของ 2x บวก1ซึ่งก็จะได้เป็น3คูณ3คูณกับ2คูณ3บวก1ใส่วงเล็บให้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็น9คูณอยู่กับ2 3เป็น6บวก1เป็น7เนาะ9 7 9 7 63นะครับก็ตอบ63อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอีก3ข้อนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนเราก็สามารถที่จะแทนเข้าไปได้เลยนะครับก็จะได้เป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้1ของ x กำลัง2บวก 3x ลบ4ส่วนด้วย ลิมิต x เข้าใกล้1ของ x นะครับก็จะได้ว่าเป็น1กำลัง2บวก3คูณ1ลบ4ส่วนด้วย1นะครับก็จะเท่ากับ3บวก1เป็น4 4ลบ4เหลือ0นะครับ ต่อมาในข้อ5นะครับก็แทนเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแทนลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวขอลากนี้ขึ้นมานิดนึงก่อนโอเค3ลบ2คูณ2ยกกำลัง3บวก รูท2ข้างในนะครับก็จะเป็น2ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น3คูณ2กำลัง3มีค่าเท่ากับ8นะครับ2คูณ8บวกกับรูท4นะครับซึ่งจะได้เป็น3ลบ16บวก2มีค่าเท่ากับลบ11นะครับ โอเคครับต่อมาข้อ6นะครับ เขาให้ฟังก์ชัน f(x) มานะครับ f(x) เป็นดังนี้ นี่ เราค่อยหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2นะครับตรงนี้นะครับก็แทน2ลงไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็น2กำลัง2แป๊บนึงนะเขียนก่อน ลิมิตของ x เข้าใกล้2นะครับของ x กำลัง2ลบ9ส่วน x ลบ3นะครับก็จะได้เป็น2กำลัง2ลบ9ส่วน2ลบ1นะครับ4ลบ9ส่วนลบ1เท่ากับ4ลบ9เหลือลบ5ลบ5ส่วนลบ1เท่ากับ5นั่นเองครับ โอเค ต่อมาครับถ้าเราถอดลิมิตแล้วได้ค่าแปลกๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าได้0ส่วน10อย่างเงี้ย ก็จะได้0 0ส่วน infinity ก็ได้0 10ส่วน0ก็ได้0 infinity ส่วน0ก็ได้ infinity 10ส่วน infinity ก็ได้0 10ส่วน0ตรงนี้ต้องเป็น infinity นะครับตรงนี้ต้องเป็น infinity นะครับผมน่าจะเขียนผิด โอเค0ยกกำลัง infinity เท่ากับ0 5ยกกำลัง infinity เท่ากับ infinity แล้วก็1ส่วน2ยกกำลัง infinity เท่ากับ0นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนด้านล่างอย่างเช่นเราหาแล้วได้0ส่วน0หรือ infinity ส่วน infinity เนี่ยอันนี้จะเป็นกรณีพิเศษ กรณีพิเศษยังไงครับนะครับคือกรณีนี้มันจะหาค่าไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดรูปให้มันก่อนว่ามันจะตอบ0หรือตอบ infinity นะครับ infinity เนี่ยหรือเราจะหาว่ามัน ไม่สามารถหาค่าได้อย่างนี้ก็ได้นะครับคือมันไม่สามารถหาค่าได้คือมันค่ามากๆๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็มาดูกันก่อนนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้อ1นะครับสมมุติว่าถ้าเรา take มันเข้าไปนะครับก็จะได้ว่าเป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้1เนาะข้อ1ของ x กำลัง2บวก x ลบ2ส่วน x ลบ1ทีนี้ถ้าเราแทน1เข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะได้เป็น1กำลัง2บวก1ลบ2ส่วน1ลบ1จะได้เป็น0ส่วน0ซึ่ง0ส่วน0เมื่อกี้ เราก็บอกอยู่ว่ามันต้องจัดรูปก่อนนะครับดังนั้น มันไม่ในเมื่อมันไม่สามารถหาค่าได้เนี่ยผมก็เลยขอจัดรูปก่อนนะครับก็จะได้เป็น จัดรูปยังไงดี เป็น ด้านบนเนี่ยผมขอแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบนะครับของ2วงเล็บ ก็จะได้ว่าเป็น x บวก2กับ x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ1ทีนี้นะครับเราเห็นว่ามันคูณด้วย x มันสามารถตัดทอนกันได้นะครับ ก็สามารถตัดทอนปุ๊บ เมื่อตัดทอนเสร็จแล้วเราก็ สามารถแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้1ของ x บวก2นะครับ ก็จะได้เป็น1บวก2เท่ากับ3ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ3นะครับ เพราะว่าเราจัดรูปแล้วมันได้เท่ากับ3ต่อมาข้อ2ผมขอเขียนโจทย์ใหม่เนาะ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้1ของ1ลบ root x ส่วน1ลบ x ทีนี้เราสามารถจัดทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ ผมใช้เรื่องผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสอง ในด้านล่างแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น ผลต่างกำลังสองสูตรมันจะเป็นแบบนี้เนาะ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับ เราก็มาใช้กับด้านล่างเลยก็จะได้เป็น ด้านล่างนะครับก็จะเป็น1ลบ root x ส่วนด้วย1บวก root x นะครับลบให้เป็น root x กำลังสองนะครับ จะเท่ากับ x นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตัดทอนได้นะครับ ก็จะได้เป็นผมเขียนไว้ตรงนี้เนาะ ลิมิต ของ x เข้าใกล้1ของ1ส่วน1บวก root x นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น1ส่วน1บวก1เท่ากับ2 1ส่วน2นั่นเอง นะครับ โอเคครับ <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็น4ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาลองทำกันเลยนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยากลองทำก่อนก็สามารถที่จะกดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมารีรันอีกทีนะครับ ว่ามันเฉลยยังไงนะครับ โอเค เรามาดูเฉลยข้อ1กันเลยนะครับ แล้วก็แทนลบ1เข้าไปเลย เพราะว่ามันแทนค่าได้นะครับ มันไม่เป็น0ส่วน0นะครับ ก็จะเป็น ลบ1ทั้งหมดกำลัง3บวก1ส่วน ลบ1ลบ1นะครับ ก็จะได้เป็นลบ1บวก1ส่วนลบ2เท่ากับ0ส่วนลบ2เท่ากับ0นั่นเอง ต่อมาข้อ2นะครับก็ผมขออนุญาตไม่เขียนลิมิตเนาะก็แทนเข้าไปเลยนะครับก็จะได้ว่าเป็น3คูณ3กำลัง2ลบ10คูณกับ3บวก3ส่วน3ลบ3ด้านบนนะครับก็จะได้เป็น3กำลัง3 3 3 27 27ลบ30บวก3ส่วน0เท่ากับ0ส่วน0ทีนี้0ส่วน0แล้วเราต้องจัดรูปนะครับจัดรูปยังไง ตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยมันสามารถแยกเป็น2วงเล็บก็ได้นะครับคิดว่าแยก2วงเล็บนะครับ เดี๋ยวขอดึงออกมาก่อนผมพิจารณาแค่ตรงนี้เนาะ แยกเป็น2วงเล็บนะครับก็ได้เป็น 3x 3x ลบ3กับ x ลบ1เอ้ยไม่ใช่สิ 3x ลบ1นะครับแล้วก็ x ลบ3นั่นเอง ทีนี้ผมก็มาเขียนไว้เลยเนาะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับก็ได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้3ของ 3x ลบ1กับ x ลบ3ส่วน x ลบ3นะครับ ตรงนี้ก็สามารถตัดทอนได้นะครับจากนั้นก็แทนค่า3ลงไปนะครับก็จะได้เป็น3คูณ3ลบ1เท่ากับ3 3เป็น9 9ลบ1เหลือ8นะครับตอบ8โอเคครับ ต่อมาข้อ2ข้อ2จากที่เห็นนะครับเมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วแทนค่า2ลงไปแล้วเนี่ย2ลบ2เหลือ0 2ลบ1เหลือ1 1ลบ1เหลือ0จะได้เป็น0ส่วน0นะครับแล้วก็จัดรูปมาก่อนเลย ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันเมื่อเราจัดรูปเสร็จแล้วเราจะเห็นว่า มันไม่สามารถที่จะแยกเป็น2วงเล็บได้เนาะเพราะมันไม่ใช่พหุนามกำลังสอง ตรงนี้ ผมคิดว่าอาจจะใช้เรื่อง conjugate เข้ามาช่วยนะครับ ทีนี้ถ้างั้นเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเนื้อหาต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วข้อ3กับข้อ4เนี่ยเราจะมาเฉลยกันในครั้งหน้าดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง conjugate มันคือเรื่องใหม่แล้วอีกเรื่องนึงเลย ไว้เจอกันครับสำหรับใครนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้หน่อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย